สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Daniel นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงวิธีการทำกระเบื้องเซาะร่องอย่างนี้นะครับบางทีเราทำในห้องน้ำเนาะ วิธีการทำก็ง่ายมากนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้วิธีการ floor editor ครับ ตัวอย่างเช่นตอนนี้เรามีห้องน้ำที่เตรียมไว้แล้วนะครับ ที่เดี๋ยวจะทำนะฮะ ตรงนี้เราคลิกที่พื้นว่างๆเขาครับ แล้วเลือกเข้าฟังก์ชัน floor editor ครับ อพอเราเข้า floor editor มาแล้วนะครับ เราจะได้พื้นที่ห้องน้ำเนาะ เราจะจัดการพื้นที่ในโซนนี้นะครับ Daniel วัดไว้แล้วนะครับ ว่ามันเป็นประมาณ แปดร้อย นะครับ เราสามารถที่จะลงมาตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็แท็บเข้ามาเป็น แปดร้อย นะครับ แปดร้อย อ่ะโอเค นะฮะ แล้วเราก็ทำการ offset ครับเพิ่มครับ อันนี้จะใช้วิธี offset เข้ามาแค่ แปดสิบ นะครับ เสร็จแล้ว ตรงนี้ฮะ เราจะ extrude พื้นที่เขาขึ้นมาอีก ยี่สิบ นะฮะ เพื่อทำการทำให้พื้นเขานูนขึ้นมานะครับ ส่วน material เดี๋ยวนี้ก็จะดึงของเดิมมาแปะเลยนะครับ เสร็จแล้วเลือกที่พื้นที่กระเบื้องตรงนี้ครับ เลื่อนลงมานะฮะ แล้วเขาจะมีพื้นที่ของการเลือกเป็น tile ตรงนี้ให้เป็น slotting นะครับ อย่าง in case เราต้องการเป็นแนวตั้งนะ in case นี้เราเป็นแนวตั้ง ถ้าเป็นแนวนอนจะเป็นแนว horizontal อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใส่สล็อตตรงนี้เพิ่มนะครับ ผมจะใส่ไป ยี่สิบ นะครับ แค่นี้เราก็จะได้การขูดกระเบื้องขีดกระเบื้องอย่างนี้แล้วนะฮะ เราก็ออกมาดูข้างนอกกัน แค่นี้เราก็จะได้รอยขีดนะ จะเห็นว่ามันจะมีขีดหนึ่งที่มันจะใหญ่กว่าของชาวบ้านชาวช่องเขานิดหนึ่ง อ๋อโอเค อันนี้ in case นี้กระเบื้องลายเขาพอดีกันครับ ก็จะไม่มีลงขีดที่เกินเนาะ แค่นี้เราก็จะได้พื้นที่นะครับ กระเบื้องเซาะร่องสำหรับกันลื่นในห้องน้ำแล้วครับ